ก็เป็นรีวิวในส่วนของตัวไฟหน้าซ้ายขวา Majesty นะ Original Toyota ตัวนี้ Toyota Majesty ก็จะมาใส่กับ Hiace300 นะ อุปกรณ์ที่มีก็คือเป็นตัวชุดปรับระดับแบบนี้ แล้วก็ไฟหน้าซ้ายขวา left right แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัว Y socket เป็น H4 เป็น Y socket plug and play ตัวนี้ไฟหน้าก็จะได้เป็นซ้ายขวาแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูว่าเขาทำงานยังไง สายนี้นี่นะดีไซน์นี้ก็จะเป็นตัวสาย Daylight Daylight ก็ใส่กับตัวบวกนะ ก็จะติดขึ้นมา close นี่ง่ายๆเนี่ย นี่ก็เป็นบวก on off on off daylight อ่ะก็จะเป็น small light นะ นี่ small light ไฟหรี่นะ ไฟหรี่อ่ะตัวนี้เป็นไฟหรี่ แล้วก็ตัว low beam high beam high beam อ่ะ off ปิดทั้งหมดนะ แล้วก็เป็น high beam อันนี้เป็น high beam ต่อง่ายๆนะ Y socket เป็น Y socket H4 สามารถที่จะเปลี่ยนกลับมาได้นะ สามารถที่จะเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนกลับมาได้ แล้วเราไม่ได้ตัดสายอะไร แล้วก็เดี๋ยวให้ดูอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือตัว level function นะ ตัวนี้ก็จะเป็น level function สามารถที่จะปรับได้ เดี๋ยวให้ดูนะปรับยังไง ตัวนี้นะก็จะเป็น small นี่ small light ไฟหรี่ไฟหรี่ไฟหรี่ตัวนี้ก็จะหรี่ dim ลงมา แล้วก็ headlight ส่วนตัวนี้ก็คือจะปรับได้นะ ปรับหมุนได้แบบนี้เลยเดี๋ยวซูมให้ดู ลองดูนะอันนี้นะ down and up อ่ะดูนี่นี่นะ down up ลองดูตรงนี้นะปรับดูนะ นี่คือลง ขึ้น นี่ได้ยินเสียงไหมเสียงมอเตอร์ทำงาน โอเค อันนี้เลข0นะ zero แล้วก็ลองเปลี่ยนก็เป็น one two three four five six seven eight nine 10 11 โอเค one more นะ one one step one two three four five six seven eight nine 10 11 โอเค 11 step นะ11 step จะเป็น5 4ครึ่ง4 3เนี่ยไล่มาถึง0 11 step ประมาณนี้ในส่วนของตัวไฟหน้า Majesty หรือ GranAce นะ Original Toyota Y Socket